สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวบนตรงนะครับเป็นสูตรเก่า ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วจะมี 2 สูตรนะครับก็คือ หลัก 10 บนนะครับสูตรเก่า 1 สูตรหลักหน่วยบน 1 สูตรนะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับมาเทียบชนนะครับเพราะว่า หลัก 10 บนอย่างงวดที่แล้วสูตรนี้ที่เข้ามาลงเทียบชนนะครับ ผลปรากฏว่า ตัวชนผิดนะครับสูตร 1 ผิดนะครับชนกันที่ 0 2 3 นะครับผลรางวัลที่ออก 4 1 7 นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 1 สูตรที่เรามาเทียบชนผิดนะครับแต่สูตรนี้เข้ามาเราก็มาตามต่อนะครับกับสูตรนี้ แล้วก็อีก 1 สูตรหลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบชนให้ 2 สูตร ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับงวดแรกที่ลงก็คืองวด 16 มิถุนายนนะครับสถิติมีผิด 1 งวดนะครับ งวดที่ 2 ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ของงวดนี้นะครับคำนวณมาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้ว ปรากฏว่าไปเขียนผิดนะครับ ก็เลยอัดใหม่นะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ก็คือตามนี้เลยนะครับหลัก 10นะครับสูตรเก่า2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก4เป็น13นะครับได้เลข3 3ลบ1เหลือ2นะครับ2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7นะครับทั้งหมด6ตัวนะครับ เยอะนะครับแต่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับเรามาเทียบชนกันนะครับ3 2 4 5 6 7นะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 1 บวกกัน 2 ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2นะครับสูตรหลัก10บนสูตรเก่านะครับ ส่วนสูตรใหม่นะครับที่เราเอามาเทียบชน งวดแรกที่ลงจากงวดที่ออก597นะครับ ตัวเลข 5 ตัวนะครับ มีผิด 1 งวดเหมือนกัน งวดแรก9บวก3เป็น 12 12บวก3เป็น 15 15บวก5เป็น 20 นะครับ ได้เลข 0 แล้วก็เพิ่มไปทีละ 3 แต้มนะครับ สูตรนี้ 0 3 6 9 2 นะครับ เข้ามาที่เลข 9 นะครับ หลัก 10 บน งวดต่อมาได้ 8 1 4 7 0 ออก 905 นะครับ เลข 0 หลัก 10 0 3 6 9 2 นะครับ ออก 8 6 7 เลข 6 หลัก 10 นะครับ 25814 นะครับ ออก 618 เข้ามาที่เลข 1 งวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมา 58147 นะครับ ออก 642 หลัก 10 นะครับ เข้ามา งวดต่อมานะครับ 81470 นะครับ ออก 012 เลข 1 เข้ามา งวดต่อมา 69258 นะครับ ออก 196 นะครับ เลข 9 เข้ามาที่หลัก 10 70369 นะครับ ออก 807 นะเลข 0 แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ3บวก8เป็น 11 11บวก8เป็น 19 19บวก2เป็น 21 นะครับ ได้เลข 1 1470 นะครับ ผลรางวัลที่ออก 417 นะครับ เลข 1 เข้ามาที่หลัก 10 ของงวดนี้นะครับ9บวก4เป็น 13 13บวก4เป็น 17 นะครับ บวก 0 ก็เป็น 17 ได้ 70369 นะครับ 16 กรกฎาคมนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ เป็นสูตรหลัก 10 ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันตัวแรกก็จะเป็นหลักแสนนะครับ บวกด้วยหลักร้อยบน 2 ครั้ง แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่ 1 นะครับ คือเลข 0 นะครับ 1 ครั้งนะครับ ถ้าเอา 2 สูตรมาเทียบชนกันนะครับ ก็จะชนกันอยู่ที่ เลข 3 เลข 6 เลข 7 นะครับ 3 6 7 นะครับ หลัก 10 ชนกันที่ 3 6 7 ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ที่เราคำนวณไว้งวดที่แล้วนะครับ 147036 ลงเทียบชนนะครับ ชนกันที่ 436 ผลปรากฏว่าผิดนะครับ คู่สูตรที่มาเทียบชนผิด แต่สูตรนี้เข้ามาที่เลข 7 นะครับ ออก 417 นะครับ หลักหน่วยคือเลข 7 เข้ามา สถิติยังไม่ผิดนะครับ สูตรนี้ยังไม่ผิด ของงวดนี้นะครับ 4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15นะครับได้เลข5เพิ่มไปทีละ3แต้ม5 8 1 4 7 0นะครับ16กรกฎาคมนะครับเรามาลุ้นนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่า ตำแหน่งของสูตรนะครับก็คือหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้ง หลักหน่วยล่างโทษทีหลักใช่แล้วครับหลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งเหมือนกันแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรใหม่นะครับที่เอามาเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก5905นะครับเข้ามา3งวดแล้วก็มาผิดเหมือนกันนะครับสูตรนี้ผิด1งวด หลังจากที่ผิดก็เข้ามานะครับ หลังจากที่ผิดนะครับ0123นะครับออก642นะครับเลข2เข้ามา012นะครับเลข2หลักหน่วย196นะครับเลข6เข้ามาหลักหน่วย807นะครับเลข7เข้ามาที่หลักหน่วย แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6 6 7 8 9 4ตัวนะครับสูตรนี้ รางวัลที่ออก417นะครับเลข7เข้ามา ของงวดนี้นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5ได้5 6 7 8นะครับสูตรใหม่นะครับสูตรนี้5 6 7 8เทียบชนกันแล้วชนกันที่5 7 8นะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นนะครับ หลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เทียบชนกันนะครับชนกันที่5 7 8นะครับ2สูตรนะครับ5 7 8เราลองมาจับคู่ดูนะครับ5 7 8จับคู่นะครับหลัก10 3 6 7ทั้งหมดก็จะได้9คู่ชุดนะครับ5 7 8 9 คู่ชุดนะครับก็จะมี 3 5 3 7 3 8 5 6 โทษทีครับ6 5 6 7 6 8 5 7 โทษที7 5 7 7 7 8 นะครับ หลัก 10 3 6 7 นะครับ3 6 7 หลักหน่วย 5 7 8 ถ้าเรามาดูใน 9 คู่ชุดนี้นะครับ 9 คู่ชุด ถ้าเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมของงวดนี้ที่ลงไปแล้วก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับก็จะประกอบไปด้วย แต้ม 5 6 7 8 9 0 นะครับ แต้มหลักนะครับ 5 6 7 8 9 0 คู่แรกนะครับเข้าแต้ม 8 เข้าแต้ม 0 แต้ม 1 ไม่มีนะครับ แต้ม 1 ไม่มีแต้ม 3 ไม่มีแต้ม 4 ไม่มีแต้ม 2 ไม่มี แต้ม 4 ไม่มีนะครับมี 7 8 นะครับ เข้าแต้ม 5 นะครับจะมีอยู่ 3 คู่นะครับที่เข้าแต้มนะครับ ก็จะมี 3 5 นะครับ 8 แต้ม 3 7 แล้วก็ 7 8 นะครับ 7 8 นะครับ 3 คู่นี้นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับเรามาดูสูตร ดูแต้มเจาะนะครับแต้มรวม2สูตรชนก็จะชนกันที่แต้ม 5 กับแต้ม 8 นะครับ แต้ม 5 นะครับ แต้ม 8 นะครับ 2 คู่นะครับ อันนี้คือแต้มหลักนะครับแต่ถ้าเอาเฉพาะแต้มชนนะครับก็จะเหลืออยู่ 2 คู่คือ 3 5 8 แต้มนะครับ แล้วก็ 7 8 5 แต้มนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ที่ลงไปแล้วก็เข้ามานะครับ งวดนี้ ได้เลขคู่นะครับหลัก 10นะครับหลัก 10 หลักหน่วยนี่ยังปล่อยไปก่อนนะครับเอาเน้นหลัก 10 ที่เข้ามาก่อนเพราะว่าหลักหน่วยมันหลุดนะครับก็ยังไม่เน้นเราเน้นที่สูตรที่เข้ามานะครับงวดนี้ได้เลขคู่นะครับ แต่ว่าในนี้มัน มีเลขคู่ตัวเดียวคือเลข 6 แต่ว่าจับคู่แล้วไม่เข้าแต้มนะครับคู่ที่เข้าแต้มก็จะเป็นเลขคี่นะครับฉะนั้น เราจัดเผื่อไว้นะครับก็คือคู่นี้นะครับจับพลิกนะครับ จับพลิกไว้นะครับคู่นี้นะครับ8 7นะครับ หรือว่า ถ้าเผื่อสูตรคู่คี่ผิดนะครับแต้มรวมเข้ามาก็อาจจะเป็นเลขคี่ก็ได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ16 กรกฎาคมนะครับในชุดนี้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับหรือจะดู รอดูชุดสรุปภาพรวมของสูตรทั้งหมดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมก็ค่อยมาวิเคราะห์กันตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง หรือถ้าใครชอบตรงใจคู่ไหนก็ลองไปพิจารณาก่อนนะครับส่วนตัวก็ ชอบคู่นี้นะครับ7887นะครับก็ลองไปติดไว้ก่อนก็ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ